เอาไว้ใส่นิทานสักวันบาทเนี่ยอาจารย์นักดนตรีเมียเท่าไหร่เลง ไล่มาตั้งแต่แสนิทานก็มีหลายนิทาน การจีไล่สะแทกันไหลเลียงไหลเล่าไล่มาตั้งแต่กาดำกาดอนแตงอ่อนแตงเขียวละพิมพ์ของเขี้ยวจำปาสีต้นสีทนมโนลา เมื่อนี่เสียวนิทานเลียงได้เอานิทานเลียงความหลักผสมหวัง มีเทิงหักมีเทิงสั่งมีเทิงขีดหอดมีเทิงเกียดกัน มีเทิงขากันเนี่ยมันครบรถ เอานิทานเลี้ยงขุนช้างขุนแผนมาให้พี่น้องได้ฟังน้ำกัน สุดยอดวรรณคดีไทยขุนช้างขุนแผนสมมุติน้ำต่ำทองเหลือง ให้อภินันท์นี่เป็นขุนแผน หมอลำสุนิสานี่เป็นนางวันทองหรือว่านางพิมพิลาไล นาห้านเป็นเสนาอมาตย์ แม่นางหัวย่อมย่ำอยู่หุ่นเป็น แม่ท้องประสี แม่ยาท้องประสีหมอแค่นี่เป็นเสนา ฟัง โอ้ว่าดวงคนแขนเกิดมาในแดนสุพรรณเมืองใหญ่ บิดาชื่อว่าคนไกลสิ่งเทพตายไปเพราะโดนอาญา ต้อนฝูงควายในป่าโอละว่า แต่กระจาย ที่ชีพถวายเท่าไว้อยู่ในกลางดง โอว่าทองประสีโศกเศร้าสูกีสามีไก่ห่างมนมองมองไม่เห็นทางโอกำเคยสร้างแต่ปางใด ทุ รวงอะไร พ่อพายเพิ่งได้เจ็ดปี คนพ่อลานี้ลานี้ไม่มีวันคืนมาจำต้องจากสุพรรณลับไปอยู่เมืองกาญบ้านเขาชนไก่ ทรัพย์สินละถูกจื้อเอาไปต้องหลบหนีไกลถึงกาญบุรีผลกรรมเคยมีดวงไม้ดีต้องจากสุพรรณ แสนห่างถิ่นฐานถิ่นฐานสุพรรณบุรี เอาฮานี่เด้อคุณพ่อมาฟังผมเด้อไฟเกี่ยวแม่ไฟเกี่ยวเป็นจังไรแม่เราเป็นเด้อแม่นผู้เลี้ยง แม่เราเป็นเด้อแม่นผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงบิดานั้นเราตายเกิดมาเด้อแม่นมาได้แม่นมาได้เจริญในสิบปีท้องพระสีเด้อแม่นพาไปแม่นพาไปบวชเป็นเลี้ยนแก้วบาท ที่บัดเตละแม่นบัดแก้วบัดแต่บ่มีใจฝากไฟสมพันวัดเตละแม่นสมใหญ่หลวงพ่อบุญดื้อแม่นบอกให้เอ็มบอกให้ไปเรียนได้สุนแนวขจมมันละแบบวัดป่าเลไหลจมกันละแบบวัดป่าเลไหลหลวงพ่อมีสายหักษาให้หักเสือว่าคุณไก่ทาดความสัมพันธ์ของเน้นแก้วเน้นแก้วบ่มีดีหลายอย่างนอกจากเทศที่ละแม่นตั้งตั้งที่มันชี้เรือแม่นมวนใดมวนได้ฟังเลือนเหมือนหัว
ปรากฏว่าเมื่อพิมพ์จะได้มาหาวเขาเนี่ยแทบเมื่อนี้ มันมวนตีพี่ไปล้ำกันอยู่หันกับมวนอยู่ตีเดียวนี่ ว่ามันไปซุมือซุมือตีพ่อปั่นเก่าไปได้กับมีมือมวนมือบออยู่ตีสันเดียว โอ้เป็นจังสันละวะตีกันบ่แม่นหยังดอกพี่ ขันเคียงดีเฮากับมวนเท่านั้นล่ะเพิ่นโลดมือนี่ ล่ำกะแซบมือนี่
เมื่อเมกะรอ
เอาเจ้าเห็นมือมีกเหรอตี
เห็นแล้ว
เอารูปล้อตี
รอว่ามันพระเอกช่องเจ็ดสี
เรานั่งอยู่ใส่พวกเป็นเราไปนอนหรอพวกเดียวนี้ หอมแก้มเอาพ่อแม่นเพิ่นฟ้าหอมละลอยตีหอมแก้มก็ได้ โอ้ย โอ้ พ่อแม่นธรรมดาได้หอมว่างัน บัดเจียวออกดังป๊อกพอ พ่อแม่นเปิดฝาเบียร์กับพ่อปัน
เอาหันนี่เด้อคนพ่อเกิดมาเด้อแม่นมาได้แม่นมาได้เจริญไงสิปีก้องปฏิเด้อแม่นป้าไปแม่นป้าไปบวชเป็นเน้นแก้วปาดพิมพ์บัตรเด้อแม่นฟัดแก้วฟัดแต่บ่มีใจวักไปสมพันบัตรเด้อแม่นสมไงหลวงพ่อบุญเด้อแม่นบอกให้บอกบอกให้บาเลียนได้สุดแนวประจมมันและไปวัดป่าเลไหลจงพันและไปวัดป่าเลไหลหลวงพ่อมีสายหักษาให้หักเสียว่าคนไก่ทาสความสัมพันธ์ของเน้นแก้วเน้นแก้วบ่มีดีไรอย่างนอกจากเหตุที่ละแม่นตั้งตั้งที่มันสีเรือแม่นมวนใดมวนใดก็บังเลือนเหมือนหูเขาว่าเนียนเดือแม่นเจ้าสู้เจ้าสู้ที่มวนเสียงใสจนนางพิมพ์พี่ละไร อะไรยืนสมัยย้อนอมกากระสมเดือละแม่นมองสิ่งแม่นมองสิ่งวังจริงวังห่วมพวมนั่นเดือเป็นไหวเจ้าสู้เจ้าสู้พระเขาเจ้าไรหนีสาเหตุลักเดือละแม่นเล่าปีเล่าปีละเพศสีขาเอาไปหาเดือละแม่นนางพิมพ์นางพิมพ์ความกับอะไรข้างในความหวังเดือแม่นกันไว้กันไว้ฟังเจเป็นผู้ทานฟังกูเดือละแม่นไหลแล้วไหลแล้วไฟแก้วจากลากระมุ่งมาดนาครับตรงน้องเหนือมุ่งมาดนาครับตรงน้องเหนือถึงวังแค่เดือละแม่นหัวดอนละแม่นหัวดอนกับวันวันเบาหลวงพ่อคงเดือละแม่นคุณโตแม่นคุณโตเคยเป็นเซียวพ่อถ้าวรอดอแม่นอยู่ยังอยู่ยังหวังได้สู่อัน อ้าวอันนี้เด้อคุณพ่อพยมทุกท่านคุณครับจับจนเรื่องน้องเด้อเป็นไหลตัวแม่นไอ้ตัวเสกบังยังหลังมุนสังลุดสู้คุณเกียรดนนสาดันเด้อรอก่อนทอดดินทอดนี่ตะฟันเป็นบอลทองเสกเอาความเด้อละเป็นลูกน้องลูกน้องผีป่าผีหงคงกาพันเด้อละเป็นสาธิมันสาธิมากมายหลายร้านแล้วจังละเด้อละเป็นคนต่อแม่นคนเท่าสุมพันสิออกบอกวันในเด้อละเป็นโลกนี้โลกนี้บ่มีแล้วพวกเธอคิดถึงคำเด้อละเป็นคอนเตอร์แม่นคอนเตอร์บ่เคยความแย่งหมอนเอาไปนอนเด้อละเป็นน้ำนางน้ำน้ำอยู่สะรุมมินเคยไปเล่นสายท้องเมียสีตีเอาไปเรือละเป็นตุลานตุลละกะบันให้แบงนางอันแนวป่าเรือแม่นแพ้ป่าแม่นแพ้ป่าเดียวต้องถึงสองจนถึงวันเด้อแม่นกินดองแม่นกินดอกผู้แต่งงานกินเลี้ยง เป็นคู่เคียงกันได้ และเป็นคู่เคียงกันได้ขันไหลปีขามหลวงจูนในหลวงสั่งให้พายแก้วให้หลวงเธอ ล่ำจากหน่อยสะก่อนเด้อเสนาเอามาทั้งหลายหาหมองนางสะก่อน อีแม่เอ๋ย โอ้แม่นางบ่ได้แม่ปวดขาวะติวะ แต่ว่าขันฟ้อนได้อยู่แต่ว่าขันนั่งนี่ปวดขาลวดวะติ อีแม่เอ๋ยบาดนี้แล้วบาดสีพาดภาคเวิง บาดสีพันภาคเวิงบาดสีพันภาคเวิงประรบทับเจียงท้องมือปากของดวงใจจบตมว่าสมสอนแสนอาวรอะไรโอ ต่อพนางยังเอา ห่วงยังเอา ห่วง เอามือสวงกอดน้องปะควางลางก็ใจเผาบาดนี้พระบาทเจ้าเสด็จทันพันวาสามีสันเต่ามาถึงให้พี่ไปว่าเร็วฝ่าวให้พี่ไปเร็วสู่ ให้พี่ไปเร็วสู่อับเสียงทองและเสียง ใหม่ ขอแต่พิมพ์พิลาไล คอยท่าอายุบ้านบ่นานซาที่เต้ามาส่วนเอาน้องนานลาพร้อมถึงยาท้องพระจี มาแม่นั่งวันท้องกระไดไปนั่งยังอยู่หัน
นั่นเด้นางวันทองแหม่
อันนั้นเห็นเป็นนางเล้าท้องดอกนั้นสินกระโปรงหลายๆสีนั่น ส่วนเอาน้องนานลาพร้อมถึงยาท้องพระจี อธิษฐานทอ ลานนี้ และปลูกโพ ขันสามต้นสาธุเรือขันแม่นบุญโตข้า ขันแม่นบุญโตข้า มีไสว่ากาบตาสนาเสือกเมืองลาวขอให้ผู้ผู้ข้าเขียวกุมสวมบานขอให้เทพทนไทยผู้สอดส่องสอลายานขั้นถึงการอวสานวมบุญเจ้าไพ่ฟ้า จุติมาลงพื้น ขอบคุณเด้อเสด็จพ่อเด้อ เบิดโมกันเป็นเจ้าละดีก็โม โจติมาลงพื้นน้ำกัน อย่าพีกเวียนอย่าพีกเวียน โอ้ยเอเดโน ขอเป็นลูกเป็นแม่เป็นผัวเมีย ยัง ปากของตุ่ม สัว นิรันดร์ ทั้งผุนมานอนฟังดีแถวนอเนี่ยนอปากของตุ่ม สัว นิรันดร์หันเลืองลืงโอ้ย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 นัวโอ้ยนัว น้อยน้อง น้อย สองเรา ได้กล่าวอธิษฐานจบคำสาบาน พี่ขอลา ไปก่อนจำจากไกลเสียอะไร อาวรณ์ก้มจูบปังอ่อนเสียอาวรณ์นักหนาเอาเตียนจิตได้ไหม ลา เลยนะ วันตา เพราะถึงเวลา จำต้องไป ไกลห่าง สุนจะรักไม่มี เจือจาง สุนจะรักไม่มี เจือจางที่จากนวลนางว่าจะขึ้นมา ชม อ้ายสิไปสู่ลบสงคราม
เจ้าสิไปโดนปันใดล่ะ
หอดเวลาสามเดือนเที่ยวทองทับเชียงทองไผ่แผ่ย้อมขึ้นแก่ไทยอ้ายที่กลับมาแต่งงานกินดองกับเจ้า
เจ้าคุณแผนเนี่ยเนาะ
เออ
เออเจ้าไปสามเดือนที่คุณแผน
ให้เจ้า ให้เจ้าถือใจเสือเด้อวันทองเด้อ
โอ้เจ้าไปเจ้าสิบ่ได้เมียใหม่ที่คุณแผนไปสู่ลมสามเดือนปะนะแม่ถ้าเขาไปนอกเดือนเดียวก็ยังได้ผัวใหม่เมียใหม่แล้วเว้ย
ขันเท่านั้นบ่มาวนข่อยกับบ่ได้ดอก
เออเพราะว่าแต่เสาเธอกระโปรงไล่อะไรอีแม่เสียสมเนี่ยละพวกนั้นเนี่ยเขาเบิ่งเนี่ยเนี่ย
ขันเรามาวนนี่ข่อยกับว่ารับประกันปันใดสินกับพวงหลายๆสีเนี่ย เจอกันหลังหันเด้อเถ่าเด้อ พี่สิไปก็เด้อวันทองเด้อ สิไปกับเทนะอามา
ไปเจ้าอย่าไปหามีสู่ไม่เมียใหม่เด้อ
อืมบ่มีดอก
สัญญากับข่อยซะก่อน
สัญญา
เป็นพยานเด้อแม่เด้อค่ะมันมีเมียมาเขาขามันตายรถเนาะแม่เนาะ
อืมไอ้ยอมตาย
ภาษาผู้ชายเจ้าต้องจริงใจซื่อสัตย์ต่อข่อยเด้อ
เออได้เสนาอามาตย์เฮาบัดนี้เห็นไปสู่รบสงครามสักกันยกทัพไปทับเชียงทองและเชียงใหม่สักก่อน
ไปเบิ่งแย่งเจ้าของดีๆ
ก่อนอ้ายสิไปไม่กอดจักเทียในวันทอง
ไม่กอดจังไหนเดี๋ยวนี้กระทำทางกะได้ตัวนี้มากอดยังอีหลีเดี๋ยวนี้
เอามันยังสมบทสมบาท
สมมุติก็ได้ดอก
ไม่กอดน้ำแนววัด
โอ้ยหนีเสนาเนี่ยบ่เจียว
ว้า การแสดงเทละคนเนี่ยเปียงเดี๋ยวนี้
ไปเอามามาเด้อเฮาไปเอามามาจูงมามาขี่มาไปรบได้สมัยเก่าเนาะไปขี่รถถังขึ้นจะมือนี่เด้อ ก่อนสิไปให้สั่งความจากคำเนี่ย
สั่งว่าหยัง
ไม่หอมก่อนไปเนี่ยจะเข้า <laughs> เท่านี้เท่านี้หวงแล้วตอนนี้
เออหอมเหล้าน่ะแท่นน่ะ หอมเหล้าแม่แท่นข่อยแม่
ให้หอมเล่าตี
เป็นตาหอมก็ดอกองดากให้มันหอมจากบาทได้ไหม
มา
เอาแมนจอคนเป็นนะ
ไอ้จิไปสู่รบสงครามแล้ววันทอง
เออเออ
ดูแลเจ้าของดีๆได้ล่ะเด้อ
เออจ้าจ้า
ไปเสียหน้าเฮาบัดนี้ แต่งตนแต่งตนตัวไปหาบังทิ้งมา
เอาไปอีหลีตีเดียวเนี่ย เจ้าสิปล่อยคอยทีมไว้จังสี่เตียขอเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย ไปสู่รบสงครามพนาเมสามเดือน มันก็ได้เมียมาอีเถละเนาะไปพ่อสนมเสนาผู้งามงามแหม่ ไปอีหลีตีบัดเนี่ยเจ้าทีมคอยไว้จังตีแต่คอยเฮ็ดหยังเนี่ย เฮ็ดจังไหนล่ะแม่ สู่รบสงครามสามเดือนที่พ่อได้ผัวใหม่สติผู้ถ่ายอยู่เฮียนก็ได้ เอามันโลดเปียงสายลานาห้านมีขุนสร้างบ่ขุนสร้าง หาก่อนเด้อหาก่อนเด้อ เอ้ยนั่งสนมมาพี่ตะพูงามงามแท้ มีเท่าขุนสร้างบ่บ้านเฮามีบ่ พูดดิ ว้ายมาอยู่ไก่แท้ นี่แล้ว เรียกหยังก่อขุนสร้างขุนแผน ขับไปนั่งมันห้องเนาะเออโอ้ยเล่นเสมอก็ละเลียงหลายเขาก็หลงหน้าหลงหลัง นางวันทองก็เลยมาพ่อไอ้ขุนสร้างนี่ละแม่ก็เว้ากันไปเว้ากันมาไอ้ขุนสร้างว่าบักแผนตายแล้วพะนาวาเอาไอ้เป็นผัวซะเปียงลา <laughs> โอ้ยเอาผัวรุ่นนี้อีหลีตีพ่อพี่ ไอ้เป็นพี่เนี่ยเขาจะเป็นผัวนางวันทองอ่ะ เออ นางวันทองกับไอ้ขุนสร้างก็เลยได้กันแม่เพราะว่าไอ้ขุนสร้างว่าบักแผนนี่ตายแล้วเจ้านางเล่าท้องเจ้าอยู่ซื่อๆเจ้าอย่าเขี จ้าข่อยนางเล่าท้อง เมียน้อยบอกขุนแผนเนี่ยเจ้าอยู่ซื่อๆซะก่อน เออ เอามาแล้วตี นางวันทองก็เลยได้กับไอ้ขุนสร้างบัดดีแม่เออแต่ว่าท้าวขุนแผนกับบ่ฮู้ดอกเพราะว่านางวันทองนี่คิดว่าขุนแผนนี่ตายแล้วได้สะบ่เล่แล้ววันต่อไป
มาหอดบ้านทาเทพจันทร์แล้ว เมียข่อยแค่บอยู่บาทเนาะเจน่าบัดนี้บ่แม่นไปทางใดเนาะเนี่ยเราไปหาเหรียญทางใดเนาะบัดนี้เนาะบ่ไปหาเหรียญวัดกับลูกเนาะ
แล้วออกไปซองเบิงหน้าหาเตียคันแท้ขาด
โอ้ญาติคันแท้ขาด
เอาหันนี่สาเรคุณพ่อตัดสินใจเรื่องนั้นเดินขึ้นแลนเดินอยู่บนอะไรจีเหลียวลีจอลันนี่เรื่องแวนฟังฟานฟังว่าตะไวฟังไฟพรนับลวงพ้นตามเกียรติดวงเหนือนับลวงพ้นตามเกียรติดวงเหนือผงสัตว์เสียเรือแม่นสัตว์สิงแม่นสัตว์เสียพระเรียนตนยนเตียนปิ่นวีละเรือแม่นนั่นลำแม่นนั่นลำซ้ำเดี่ยมเที่ยวทองทำเสียงทองเรือแม่นไผ่แพงไผ่แพ้ก็ยอมขึ้นแจงท้ายดับแจงทองนี่ก็ได้นี่กันได้แตกดับต่อยนี่ไผ่แก้วตีเรือแม่นไปถึงแม่นไปเถพระเด่นลำพุนบุญบุญกุศลเดือนั้นนำอยู่น้ำอยู่คนใจเขาใส่ทำเสียงทองเดือแม่นโยกไทย ยกให้ใบแก้วลำเอาลำพันลาดสร้างองค์การแล้วจังละเรือแม่นคนเก่าแม่นคนเก่าครับเต่าเมืองกรุงคนเท่าครับเต่าเมืองกรุงต้นเอาปุ่งเดือแม่นไฟสันแม่นไฟสันไฟพ้นถึงมามาเท่าไหวเรือแม่นจอมเจ้าจอมเจ้าบังคมกบกาบทุนให้ทราบเรือแม่นทุกข้อทุกข้อเห็นโนสบการส่งเลื่อนหยุดส่งเลื่อนกันแม่นเลื่อนกันเอินเสขุนแผนรักษาเด่นเรือแม่นเมืองจันแม่นเมืองจะพระลำเงียงเมืองไต้ขุนแผนได้พระเมียกับเต่ายีสำเภาเรือแม่นลองน้ำลองน้ำไปบ้านต่างไม้หยุดพักยังบ้านท่าเสียพระจันทร์เป็นนางพิมพ์ผีละไร ละไรดังเฮฮอนให้ ทั้งเลียเจพระขุนสร้างผู้เอานางนอปิ่น คู่ ผู้ใดสิเป็นขุนสร้างให้บาทเนี่ย ถ้าล่ะเท่าหนึ่งไปเสียละ เราทรงคือกอจะนอก ทั้งเลียเจพระขุนสร้างผู้เอานางนอเปลี่ยนคู่นาวุฒิชูมาอากลนหีผีบ้าบากหาเอ้ย อีวันทอง นางสองใจ นางโมลากาจี ความสัญญากันไว้ก่อนไปยังได้สร้างยังได้ สั่ง คอยระวังบักสร้างหัวลานสิไลพาน
ไอ้สมมติว่าเท่าเจียไล่ไล่เป็นขุนสร้างเด้อ
ใส่
นี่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 หลายหลายสีนี่ ให้เท่า
พุ่นแหม่ยี่พอแล้วจองแล้วแหม่ขุนสร้างแหม่
โอ้ทั้งผุนที่ให้ผู้นี่เป็นนางลาวท้องเมียหน่อยขุนแผนตัวนี้
เออนี่ล่ะนางเล่าท่อง
ยังเปรียวมันเลยบักไตเว้นหัวลานเมงหัวลานเอ้ยเมงบ่เก่งกูบักขุนแผนฟ้าสถานผู้เคยลานผู้ก่อนมัน หรือนางขันนางเงียนผัวไปเพียงสามเดือนคิดจากลำของใหญ่ นอกของใหญ่ อีวันทองสองใจตายซะก็มือนี้คัดเอาไว้อังแผ่นดิน ผัวมึงยังบ่สิ้นชีวิตสิดับสูญ
ก็เว้าดีๆนะเปียงเดี๋ยวนี้สิมาขึ้นอีขึ้นบาทแค่หยัง
สร้างเอามูลมันด่าแลนถวายใส่สู่นาวุฒสู่หัวใจจริงยิ่งไหลแก่และคุณค่ากูหูข่าวตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาว่าเมียรักเล่นสวยคนสร้างเพื่อนเคคอม
เว้าไปทั่วไปทีบหลายมันบ่มีจักเทียดอกเจ้าอย่าเว้าไปดาวหลายแผน
อีเมียเอ้ยนมเอ้ยนม นมเอ้ยนมกูเคยคำกูเคยเรียนบักตายเวลมาคัน เนียง อัลวานูลปลูกเถียงยาแฝดสวดจุมกุมยาแฝดสวดจุมกุมให้เขาจนมนมี ตายซะถอมเมื่อนี้หญิงสัตว์สัวผู้เลี้ยวซ้ำ งามเตี้ยตุนโตมันเตี้ยใจนั้นไหวเปลี่ยนหนักแผ่นดินขันเราไว้สมควรใจศาสตร์สวยศา
อ้าวมาด่าข่อยคักแน่ไถอีสานชัวพะนะ
สตร์สวย
ว่าคือลูกบ่มีแพ้มีมอคักเว้ยโอ้
ว่า มีพ่อมีแม่ คอยว่าวันท่องก็หรอกบ่ได้ว่าเจ้าหรอกอยู่นี่สา
โอ้คือข่อยบ่มีพ่อแม่
ผัวมึงยังโจโกยเข่าโยสัมมา ความสัญญากันไว้
ครับขอบคุณหลายๆเด้อผู้สาวเด้อครับให้ได้ผัวผู้หูได้สู่ผู้งามเด้อคือหมอลำอภินันท์นี่แหละ
อ่ามึงเอ้ยไปว่าน้ำกูคือว่าบอกจังสี่เนาะวังหันนี่เนาะ อีสานชัวพะนาวา
พ่อใช่หรอบัว
ผัวมึงยังโจโกยเขาโยสัมมาความสัญญากันไว้ก่อนไปยังได้สั่งมึงยังโอ้ตัวอายกูยังโอ้ตัวน้องวันทองลากะสร้างลืม กูนี่ลืมบ่ได้ถึงมีไม่สิเป็นหยัง
หยังก็หยังก็
ใจ กูนี่ลืมบ่ได้ถึงมีไม่สิเป็นหยัง
มึงหนีหยังก็มึงมาหนีดูมึงมาหนีดู
เออ เออเออ
กูในเรื่องอะไรถึงมีไม่สิเป็นหยังมันป้า มาตายโลกหนีแน่เนาะฮะ มึงเอาแน่นี่มึง มึงเอาเปรียบกูตอนนี้แผน กูในเรื่องอะไรถึงมีไม่กับเป็นหยังแสดงว่ามันไปสู่รบนี่มันมีเมียหน่อยแม่นบ่แม่ ป้าดบักสาดสัวเอ้ย กูแห่งด่าคนว่าเป็นอยู่นะ
เอาอยู่บ้านจะซื้อเจ้าไปลักซื้อปืนมาเติงกี่วันทอง
ฮะ
เจ้าไปเอาปืนมาใส่วันทอง
เจ้าไปนี่เจ้าคือว่าไปสู่รบสองอันนี้อย่าบ้ามาใกล้ยังเขาขากันอยู่เนี่ยเบิ้งบ่
โอ้ย
เขาที่ขากันอยู่เนี่ยบักแผนมันไปมีเมียน้อย
อย่าบอกได้เจ้าปืน
เจ้าได้ไปนะมันบ่
ปืนลั่นใส่
ฮะ ตี้ ยิ่งบักนี่แม่สิยิ่งบักนี่แม่มันมีเมียน้อย เสนาเจ้าไปน้องก็จะบ่จักบอกกันติบ่จักสั่งจักสอนเด็กว่ากับมีเมียน้อยมันบ่ดีมันบ่ดับมันบ่ดี เออ
ใจเย็นสักคนวันทองใจเย็นสักคนคอยบอกคอยจ่าสักคน
คอยว่าคอยจ่ายจังไหนมาหันมึงยังมากูอีสานสัวอยู่ปัดท่อ มันก็จะกลับคำไว้แท่หนาหันเพิ่งก็เห็นเบิดตัว
เจ้าศูนย์สันติเดียวนี้
ด่าทั้งอีสัวทั้งอีนั่นอีนี่พนาแม่ เห็นได้แม่ขามันเลยปะเนี่ย ว่าได้ว่าขามันเลยขอเสียงแม่ เนี่ยตายว่าภาษาผู้ชายเนาะ
ขามาหลอดวันทอง
เออ
บอกคุณแผนบอกจ้าสัวอัปปี
เออ
ออกรบสามเดี๋ยวมันไปขบสู่สู่ยิ่งข่อยไปน้ำมันข่อยเห็นเบิดถูกยางวันทอง
เป็นนังสันติเสนะ
แมนเมื่อฉะนั้นแล้วเจ้าขามาโหลดวันทอง
เจ้าบ่บอกมันติว่ามันบ่ดีการมีเมียหน่อย
ข่อยบอกข่อยสอนมันแล้วแต่มันบอกฟังความข่อยเองวันทองเอ้ยข่อยบอกเลย
เว้นมันไว้บ่แม่เสนานี่เว้นมันไว้บ่มันบอกความจริงเฮาอยู่
แอนต้องเว้นข่อยไว้เพราะว่าข่อยบอกความจริงเจ้าเลยวันทอง
เออ เออ
ก็คือจังไปน้ำกันอยู่
ว่าไหนไปนะมึงจักเทียบักคุณแผน
เอา
ไปแล้วก็ยิงมันเลย
เอา ตายบ่ดับแนวบ่กลัว
โอ้วกแล้ว สิไปสู่รบก็ไป มึงไปหาเมียหน่อย
อะ
บักของบ่ดีเออ มันสิทำไหนมันจะไปหาเมียหน่อยเบิ่งหนาคือลิงนี่ไม่อยากได้เมียสองคนสามคน
ไข่อยู่ดอกยิ่งถือไข่หำบ่ถือโค้ยไข่อยู่
ฮะ มันถึงหยังเกาะ
ถือไข่หำ
ล็อกไหมบ่
วะ
นี่ มาดนี่ล่ะคนบ่ดีแม่ บอกนี่เอาเอาเออเออ
เมื่อนี้ล่ะมึงจะต้องตายวันทอง มึงนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วแม่ได้เสนะก็คือไปน้ำกันเนี่ยไปเข่าข้างเขา
ซอยคนแม่เจ็บอ่ะ เอา
แม่นยังคือมาตั้งพี่บัด
เจ้า
คนบดีอย่างมึงสมควรตายอีวันทอง อีนางกะไรจีนี่บานกะไรจีนี่เมียง
เอา
คนบดีวันทองหีหมอง
เอา
ขามาลดคุณแผน คนอย่างนายวันทองมาข่มสู่สู่ไส้ก็บอกคุณสั่งยุคกลางดงพงป่า
เดี๋ยว เมื่อเจ้าก็อยู่ทีมน้ำหอยอยู่นี่ไม่ได้
ว่าอายุที่นะมึงจากเสียวันทอง
เอา เจ้าก็เป็นคน อิงกอบปอบปินแบบนี้เสนะ
จะอยู่ทางไฟสรุปแล้ว
ทางไหนมีปืนละยุหันละ
กูนี่ลืมบ่ได้ถึงไม่ใหม่กับเป็นอย่างใจยังหวังอีวันท้องต้องยองมันเอเพ่มาขอบคุณเสด็จแม่เด้อ
อันนี้ค่ะยิ่งนกเขามันเลยพนาวา ยิ่งจังไหนปืนอยู่น้ำเขาบุญเดี๋ยวนี้
ฝ่ายสนับสนุนคือหลายแต่เด้อ
เออ
เอาไม่ข่อยยิ่งสองเท่านี่ยักบาทเนี่ยเราคือบ่ให้ข่อยเนี่ย
ลาขันบ่โอ๊ย ลาขันบ่ป่าบ่ขุนสร้างมึงคงตายกันแนวนี้กันแนวนี้
ปืนคอยมันยิ่งคอยบ่เขาดอก
กูไปฮอดบ้านแม่
โอ้ยหามึงเอ้ยเอาไม่เขาขาดจัง
กูที่กลับมาตาวของมาเองเทียม
ปืนมันอยู่น้ำมันเดี๋ยวนี้ไอ้
ให้ มุนมีนี่ไทยข่อยเด้อนี่ เออเจ้าจะลอกก็ข่อยหลายพอนะว่า
เอา
มาเองเทียมให้มุนมี วานานวลนวลโอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนอ
โอ๊ย โอ๊ยยิงอย่างไรของกับว่าตายดอกปืนคอยกันยังมาปืนคอยปืนคอยปืนคอย สมน้ำหนาเขาบอกแล้วปืนคอยมันยิ่งบอกเขาดอก
โอ้ย บ่แตกพี่
ฮะ
บ่แตก
เอกจะบ่แตก โอ้ยบักขุนแผนมันปืนหูขี่ยิงหีเขาเขาบ่แตก
ฝนตกบางเขาฝนตกบางเว้นมันมือเปียกพี่ ก็เลยบ่แตกโอ้ย